วันนี้เป็นวัน วิสาขมาศ เดือนสามเพ็ญ เราเคยกระทำกันมาทุกปีทุกปีวิสาขะ และก็ถึงเดือนหก เรียกวิสา มาขมาศเดือนสามเพ็ญเรียกมาขมาศ เดือนหกเพ็ญเรียกวิสาขมาศ เคยทำมาทุกปี แล้วก็มีวันอาสาฬหะอีกที่หนึ่ง คือเข้าพรรษา ก่อนเข้าพรรษาวันหนึ่ง ทั้งสามการสามเวลา ที่เรา บูชานั้น ก็บูชาถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามอย่างทั้งด้วยกันทั้งนั้น วันวันใน ที่ท่านพูดถึงเรื่อง มาฆะ เรียกว่าจตุรงคสันนิบาต รวมความแล้วก็ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกันนั่นแหละ วันวิสาขะ คือวันตรัสรู้ วัน ประสูติวันปรินิพพานก็วันเดียวกัน นั่นกล่าวถึงพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะแต่ก็กล่าวถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกัน เหตุนั้นในที่นี้ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง มาฆมาศในวิสาขมาศอาสาฬหบูชา จะพูดถึงต้นตอของ เหตุเป็นมา ทั้งสามการนั้น คือว่ากล่าวถึง ต้นเหตุที่ให้เกิด ในสามการนั่นแหละ พุทโธธัมโมสังโฆจาติ นานาโหนตัมปิวัตถุโต อัญญมัญญาวิโยขาวะ เอกีภูตัมปนัตโต บุตโธธัมมัสสโปเทตาธัมโมจักสังเคททายิโต สังโฆพุทธัสสะ อิเจตังรัตนตยัง เรียกว่าพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ พูดโดยอาการโดยวัตถุ เป็นแต่ละอย่าง คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ได้แก่พระสิทธัตถะราชกุมาร ความเพียรบารมีจนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านเทศนาไว้ พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตาม เห็นรู้จริงเห็นจริงตามพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระสงฆ์ อันนี้เป็น ส่วนวัตถุ คือเป็น บุคคลและเป็นอันอันไป แยกเป็นส่วนๆออกไป แต่ว่าพูดโดยสรุปโดยอัดโดยเนื้อความแล้ว อันเดียวกัน พระพุทธเจ้า จะเป็นพระพุทธเจ้า เพราะได้ตรัสรู้พระธรรม พระสงฆ์ จะเป็น สาวกของพระองค์ก็ปฏิบัติตามพระธรรม ตกลงว่า พระธรรมเป็นใหญ่ กว่าพระพุทธกว่าพระสงฆ์ เกี่ยวเนื่องทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องกันและกัน อันนี้เนื้อความโดยเฉพาะ ถ้าจะขยายเนื้อความ จะจับหลักให้ดีนั่นแหละ จับหลักเบื้องต้นให้ดี คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จับหลักให้ดีตอนนี้แหละ พระพุทธเจ้าที่เรียกว่า อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มีคุณอย่างนี้อย่างนี้พระพุทธเจ้า อิติปิโสด้วยประการอย่างนี้ พระควาท่านเป็นผู้มีส่วน มีส่วนอะไร พระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสรู้ก็มีส่วนอันหนึ่งซึ่งจะ เป็นผู้ได้รับ เป็นสมัญญาว่าพระพุทธเจ้า มีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ได้ตรัสรู้แล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเรียกว่า ได้ส่วนได้รับมูลมรดกอันนั้นนะจึงเรียกว่ามีส่วน อรหังสัมมาอรหังก็แปลว่าพูดไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้เองชอบ วิชาจรณะสัมปันโนชา คือวิชาสามวิชาแปด วิชาสามคือเพนิวาสนุสติญาณ ก็ลึกชาติตอนหลังได้ จุตุปาญาณ เห็นความเกิดความดับของสัตว์ทั้งหลาย เกิดแล้วดับไป ดับแล้วไปเกิดที่นั่นที่นั้น เรียกว่าจุตูปาจญาณอาสวัคยญาณ รู้ซึ่ง อาสวัคไขคือทำ จิตของพระองค์ให้ ผ่องใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์จนได้สำเร็จพระพุทธเจ้า นี่แหละวิชาสามจรณะสิบห้า มีศีลเป็นต้น เรียกจรณะที่ห้า วิชาจนะสัมปันโน สุขโตไปดีแล้ว คำว่าไปดีนั่นเสด็จไปที่ใดดีทั้งหมด โปรดสัตว์ในที่ต่างๆไม่ได้อิจฉาเบียดเบียนใครๆทั้งนั้น ประกอบด้วยคุณประโยชน์อันยิ่ง เป็นประโยชน์แก่สัตว์ทั่วไปหมด อันนั้นวิชาไอเรียกว่าสุขโต สุขโตอีกในหนึ่ง แปลว่าผู้ผู้ไปดีแล้ว คือพระองค์เสด็จ สู่พระนิพพานเรียกว่าไปดี สดุดเสด็จมาสู่โลกนี้ก็เรียกว่ามาดี ไปนิพพานก็ เรียกว่าไปดี โลกวิทู รู้แจ้งโลกทั้งสาม คือมนุษย์สโลก พูดกันง่ายๆที่ว่ากามโลก ที่ประกอบด้วยรูปเสียงกลิ่นรสเรียกว่ากามโลก รูปโลก ในการูปภพ อรูปโลกในการูปภพ รู้หมดทั้งสามโลก พระองค์จึง พ้นจากโลกท่านไม่รู้ทั้งสามโลกนี้ก็ไม่พ้นจากโลกติดข้องในโลกทั้งสามนี้ อนุตตโรคานี้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น พุทธิสาธรรมสาธิธาเทมุ สัทธาเทมุสานังวุโธภควา อนุตตโรแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ หาผู้เปรียบเทียบไม่ได้ พุทธิสาธรรมสาธิธาสัทธาเทมนุสานัง ใหญ่กว่ามนุษย์เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสารถีอันเอกคือฝึกหัด คนให้ไปสู่สุคติไปสู่ที่ดี ยิ่งกว่า สารถีฝึกหัด สัตว์ทั้งหลายที่ ให้ใช้การงานได้ พระองค์ฝึกหัดมนุษย์สัตว์ทั้งหลายให้ละความชั่ว อันนี้เรียกว่าฝึกหัดโลเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งกว่ามนุษย์ชาวโลกทั้งหลายฝึกหัด เป็นสารถีอันเอก พุทโธเป็นผู้เบิกบาน ภควาตอนนี้เป็นผู้จำแนกแยกจ่าย ธรรมะทั้งหลายให้กว้างขวาง อันนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้า คราวนี้ เมื่อเราปฏิบัติแต่การนี้ น้อมเข้ามาตัวของเราคราวนี้อย่าไปเอาคำพูดของท่าน ที่ท่านว่าอะไรนั้นเป็นเรื่องของท่าน น้อมเข้ามาทางปฏิบัติ พระควาเป็นผู้มีส่วน เรามีส่วนไหม มีส่วนเด็กตรัสรู้อย่างพระพุทธเจ้าไหม เราปฏิบัติ เดี๋ยวนี้เรามีส่วนได้หรือยัง อย่างน้อยที่สุด เราปฏิบัติถึงธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สงบจิตสงบใจ รักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ขณะที่เราทำอยู่นี่แหละ เรียกว่ารักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ เป็นผู้มีส่วนเป็นผู้มีส่วนของพระองค์ พระองค์จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ ปฏิบัตินี่เสียก่อน จนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ก็ชื่อว่าได้ส่วนของของพระเจ้าเราก็มีส่วนอันหนึ่งซึ่งเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์สอนนี่ทั้งนั้น สอนกายวาจาใจของคนของคนเรานี่ทั้งนั้นเรามีกายวาจาใจ อัดตามพระองค์ ฝึกหัดตามก็ได้ได้ชื่อว่ามีส่วน ตามมีส่วน ตามพระองค์เหมือนกัน ให้น้อมเข้ามาตรงนี้ ไม่ต้องไปเอาอันพระควาของพระพุทธเจ้า เอาพระควาของเรานี่แหละ อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส เราไกลแล้วหรือยังอย่างนี้ กิเลสคืออะไร ความเศร้าหมอง ของจิตใจ พอปฏิบัตินี่ มันไกลจากกิเลสหรือยัง เอาง่ายๆเพียงแต่ว่าศีลห้า เอาง่ายๆเนี่ยเพียงศีลห้านี่แหละ เมื่อเรารักษาศีลห้า งดเว้นจากฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจาร กล่าวโกหกมุสาวาทดื่มสุราเมรัย เราพ้นแล้วหรือยัง เราไกลจากกิเลสหรือยัง ฆ่าสัตว์ หากว่าเราไม่ฆ่า เห็นสัตว์ก็ยังอยากอยู่ ยังอยากเนื้อกิน เอามาเป็นอาหารอยู่ อันนั้นยังไม่ได้พ้นยังไม่ไกลจากกิเลส เห็นสัตว์แล้ว คิดเบียดเบียนอิจฉา เกิดเมตตาเอ็นดูนั่นแหละไกลจากกิเลส ไม่คิดอิจฉาพยาบาทไม่ของจองล้างจองผลาญเขานั่นแหละไกลจากกิเลสแล้วนะ ลักทรัพย์ ไม่ลักขโมยของเขา ก็ไกลจากกิเลสแล้วแต่ยังจิตคิดอยากจะได้ของเขาอยู่ ยังคิดอยากจะได้ของเขาอยู่อันนั้นได้ชื่อว่า ยังไม่ไกลจากกิเลสกิเลสยังติดตามตัวของเราอยู่ เราพ้นแล้วจาก กิเลสอันหยาบ ส่วนกิเลสอันละเอียดคือความอยากได้ อันนั้นเรียกว่าติดตามตัวของเราอยู่ หากว่าเราไม่อยากได้ของเขา ไม่คิดอยากจะได้ มีจิตใจ โอบอ้อมอารีเห็นของเขาเหมือนกับของเรา ไม่คิดชอบไม่คิดขโมยไม่คิดลักขโมยของเขา เห็นของคนอื่นนั้นสงสารเอ็นดูว่าเขาอุตส่าห์พยายาม หากันโดยการลำบากกรรม เกิดเมตตาเอ็นดูสงสารอันนั้นไกลจากกิเลสแล้ว การประพฤติผิดมิจฉาจาร ไม่คบสู้สู่ ภรรยาและสามีของคนอื่น อันนั้นก็ไกลจากกิเลสแบบหนึ่ง แต่ว่าเห็นของเขายังรักยังชอบอยู่ นั่นดีพอใจอยู่นั่นมันติดตามอยู่ภายใน แต่ชื่อว่ายังไม่ไกลจากกิเลส ของเขาคนอื่นของของคนอื่นน่ะ เกิดเมตตาสงสารเอ็นดูเขาเหมือนกับพี่กับน้อง เหมือนกับพี่น้องรวมท้องอันเดียวกัน ไม่คิดรักคิด ใคร่ถึงไม่คิดรักก็เหมือนกับรักพี่รักน้อง ไม่อย่างไม่รักอย่าง บ่าวสาวรักกันอันนั้นเรียกว่าไกลจากกิเลส มุสาวาท ถึงเราไม่ปดไม่โกหก แต่เรายังพูดหยาบ เรายังพูดหยาบพูดคายอยู่ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เป็นตลกขนองเล่นอยู่นะ อันนั้นยังไม่ไกลจากกิเลส เราพูดสุดซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา เห็นยังไงว่างั้น เข้าใจยังไงพูดอย่างนั้น ความจริงใจของเรามีอย่างไรพูดออกไปอย่างนั้น อันนั้นเรียกว่าไกลจากกิเลส ดื่มสุราเมรัย คนเราก็มันมัวเมาอยู่แล้วลุ่มหลงอยู่แล้ว ยิ่งไปเพิ่มความหลงเขาอีก อันนั้นได้ชื่อว่า ไม่ไกลจากกิเลส หากว่าเราไกลจากกิเลสแล้ว เราไม่กล้าดื่ม เราละเว้นได้ ไม่มัวเมาประมาท อันนี้เรียกว่าไกลจากกิเลส เอาศีลห้าเป็นเครื่องวัด ไม่ต้องเอาอื่นไกลเอาศีลห้าเป็นเครื่องวัด คำว่าไกลจากกิเลสไม่ไม่เอาของพระพุทธเจ้า วัดอยากเอาศีลห้าวัดอย่างอธิบายมานี่แหละ อยากไกลจากกิเลสก็ทำลงไปอย่างอย่างที่ว่านี่ก็แล้วกัน อาตหังไอ้ สมาสัมพุทโธ ตรัสรู้เอง เราปฏิบัติตรงไป ธรรมะยิ่งปรากฏเกิดขึ้นในใจของตน โดยที่ไม่ได้นึกคิด หากเกิดขึ้นมาด้วย ด้วยสมาธิภาวนา อันนั้นเรียกว่าสมาธิพุทโธของเรา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว จิตใจก็เบิกบาน ผ่องใส ของมันเกิดขึ้นมายังไม่เคยเกิดขึ้นแต่ก่อน ความรู้อันนั้นไม่เคยมี อย่างที่เขาพูดกันว่า ลงบางอ้อนะอ้ออย่างนี้หรอก ธรรมะเป็นอย่างนี้หรอก เห็นอย่างนี้หรอก จึงเรียกว่าธรรมะ ของเฉพาะส่วนตัว มันเรียกว่าสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน เราปฏิบัติทุกร้อยสงบเสงี่ยม อย่าไปขนองกายขนองวาจาขนองใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้น ของพระพุทธเจ้าท่านลึกสุขุมมากแต่ของเราเอาเพียงแค่นี้ก็พอ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตไปในสถานที่ใด ไม่ทะเลาะวิวาททุ่มเถียง ซึ่งกันและกัน ไปดี ไปให้เกิดประโยชน์แก่ บุคคลทั่วไป เรามีแค่นี้แหละ สุขโตเรามีเพียงแค่นี้แหละ เกิดเอ็นดูสงสารเมตตาปราณีแก่ผู้แก่คนสงเคราะห์สงหาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้แหละเมตไอ้สุขโตของเรา เอาเพียงแค่นี้ก็พอ โลกวิทูเป็นของยากอยู่ ที่จะรู้แจ้งถึงโลกทั้งสาม เราจะรู้แจ้งได้เพียงว่า โลกอันนี้เป็นทุกข์ โลกอันนี้เดือดร้อน แล้วเกิดมาทุกๆคน ล้วนจะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ให้เพียงเห็นเพียงแค่นี้ก็พอแล้วของที่ แล้วเกิดมาต้องตายตายแล้วเอาอะไรไปบ้างไม่มีอะไรเหลือหรอ แม้แต่ร่างกายก็เผาทิ้ง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว รู้แจ้งโลกอย่างนั้นแล้ว รักษาใจของตนให้ดี ทำใจให้สงบ เมื่อใจลงสงบแล้ว ของนั้นจะไม่มีปรากฏแก่ตัวของเราไม่มีปรากฏเลยในที่นั้น ลงปัจจุบัน อนาคตอดีตอนาคตไม่มี อย่างในขณะนี้แหละ ถ้าหนีจากบ้านจากเรือนมา การงานธุระทั้งปวงหมด เรามาอยู่ไปอยู่เดียวนี้แหละ หมดเลยไม่มี ของนั้นมันหมดเลยหมดเรื่องเลย ให้ลงอย่างนี้จึงเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลก ถ้าหากเรามัวเมาอยู่ ลงติดของพัวพันนั่นนี่อยู่ไม่รู้แจ้งโลก ไม่เห็นตามเป็นจริง อันนั้นยังไม่ยังไม่ทันรู้แจ้ง ถ้ารู้แจ้งแล้วไม่หลง รู้ไม่แจ้งมันยังค่อยหลง สิ่งทั้งปวงหมด ถ้ารู้แจ้งแล้ว เห็นทุกสิ่งทุกส่วนนะหมดเรื่องสงสัย มันไม่หมดทันทียังค่อย สงสัยอยู่เนี่ย มันยังค่อยติดพองของผูกพันอันนั้นเนี่ยยังไม่ทันรู้ก่อน ไอ้โลกวิทูอันนี้รู้แจ้งโลก ไอ้ ไอ้อธิบายวันนี้เอาที่นี้ซะก่อน อธิบายธรรมะยังยังไม่ทันหมดเรื่อง พระธรรมพระสงฆ์ยังไม่หมดเรื่อง นี่หัวข้ออธิบายที่ว่า ต้นตอให้เกิด ไอ้ธรรมไอ้วันธรรมวิสาขะก็ดีมาฆะก็ดีที่ อาสาฬหะคือเข้าพรรษาวันอาสาฬหะคือวันที่พระพุทธเจ้าเทศนาก็ดี มันออกมาจากนี่ทั้งนั้นน่ะออกมาจาก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ทั้งนั้นน่ะ อธิบายตรงนี้ซะก่อนตอนนี้ เอา ไอ้ ตั้งใจ อุทิศ กายวาจาใจของเรานี่แหละ บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาทั้งหมดเลย กายวาจาใจมอบไว้หมด กายมันจะเจ็บจะป่วยจะเมื่อยอะไรต่างๆก็มอบถวาย พระพุทธธรรมพระพุทธพระธรรมสงฆ์ วาจาก็เหมือนกัน มันอยากพูดอยากคุยอะไรต่างๆมอบถวายพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใจมันคิดนึก อะไรต่างๆปรุงแต่งอะไรต่างๆ ถวายซะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หมดเรื่องไม่ใช่ตัวของเรา ของบูชาหมด เหมือนกับเราบูชาดอกไม้ พระพุทธรูป เราบูชาแล้วไม่ได้ เอาคืนมาอีก ดอกไม้ที่เอาไปบูชานะคือเด็ดออกไปจากต้นมาแล้ว ติดต่ออีก กายวาจาใจของเราก็เหมือนกัน เอาบูชาแล้วไม่กังวลเกี่ยวข้อง ยังเหลือได้จิตผ่องใสสะอาด จิตนั้นน่ะจะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างอธิบายให้ฟัง เราเอาพุทโธเป็นสรณะที่พึ่ง นึกพุทโธในใจเป็นคำบริกรรม เอานั้นเป็นจุดสำคัญ ถ้าหากว่ามีพุทโธ มันไม่มีที่ตั้ง พระพุทโธนั้นตั้งจิตไว้ตรงนั้น ไม่ออกนอกจากพุทโธ อันออกนอกออกไปนั้นเรียกว่า อบูชา อบูชาคุณนั่นเสีย ให้ตั้งอยู่ในเฉพาะพุทโธเท่านั้นจิตอันเดียวเท่านั้น อธิบายให้ฟังถึงเรื่องหลายหลายครั้งหลายคราวแล้ว จิตอันหนึ่งใจอันหนึ่ง จิตนั้น บูชาพระรัตนตรัยเสีย ที่มันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันปรุงมันแต่ง เอาไว้ที่ใจนั้น ใจนั่นคือเอา มันอยู่ตรงกลางนั้น มันตั้งอยู่ตรงกลางนั้น ไม่ได้คิดได้นึกแต่ความรู้สึกเฉพาะตัวเอง ไม่คิดไม่นึกอะไรเลย เอาตรงนั้นเอาไว้ ให้มันอยู่ตรงนั้นเสียก่อน อยู่ไปนานๆนะมันถึงจะ รู้ตัวมันเองหรอก นานๆนะถึงจะเกิดความรู้ความฉลาด เดี๋ยวนี้มัน มันรู้แต่นอกมันไม่รู้ภายใน รู้แต่ความคิด มันคิดมันนึกกันเรียกว่ามันปรุงมันแต่งกันเรียกว่าความรู้ แต่ความรู้ภายในมันไม่มี คือรู้สึกอยู่ เฉพาะตัวใจนั้นไม่มี เหตุนั้นความรู้มากมันจะค่อย ยากที่จะ รวมมาเป็นหนึ่งลงไปได้ที่มันรู้มากกันนั้น มันติดพัวพันเกี่ยวข้องในเรื่องทั้งปวงหมดไม่ใช่ของสละ ธรรมะแท้เป็นของสละ ที่จะสละได้มันต้องลงไปถึงใจ คือตัวกลาง คือตัวหนึ่งไอตัว ตัว ตัวกลาง ตัวตรงปัจจุบัน เอาละ